สวัสดีครับ ชื่อครูตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอยนะครับ สอนว่ายน้ำของชั้นอนุบาลนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ครูพานักเรียนนะครับ หัด วอร์มแขนนะครับ วันนี้นะครับ องค์ประกอบของการว่ายน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือการวอร์มขานะครับ วันนี้นะครับเรามาทำพร้อมกันนะครับว่าการวอร์มขาทำอย่างไรบ้างครับอ่าท่าที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนยกเข่าขวานะครับ แล้วก็เข่าซ้ายแต่นับรวมกันเป็นสิบเลยนะครับอ่าเอามือเท้าเอวด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าต่อไปนะครับเราก็จะทำการเตะขานะครับพอลงน้ำเราก็ต้องเตะขา แต่เราจะวอร์มด้วยการเตะขาเหมือนกันครับอ่าเริ่มด้วยการเตะขาขวานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าอย่างนี้นะครับ หลังจากนี้แล้วปุ๊บอ่าเริ่มร้อนกันแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับก็จะทำการนะครับยืดกล้ามเนื้อกันหน่อยนะครับในช่วงช่วงขานะครับอ่าให้นักเรียนนะครับ แยกขาออกครับ แล้วก็เอามือขวานะครับทับมือซ้าย หรือซ้ายทับขวาก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนถนัดแล้วนักเรียนก็โน้มไปข้างหน้านะครับแล้วนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าต่อไปนะครับมาทำขาซ้ายนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าแล้วก็กลับมายืนในท่าปกตินะครับ นักเรียนก็จะเริ่มร้อนแล้วก็เนี่ยแหละครับคือการอบร่างอบอุ่นร่างกายนะครับพอนักเรียนพร้อมที่จะลงน้ำนะครับนักเรียนจะว่าย
การว่ายน้ำในท่าฟรีสไตล์ ท่านี้เป็นท่าที่ร่างกายมีความเพรียวลู่น้ำมากกว่าท่าอื่น ท่านี้เป็นท่าแรกของการเริ่มต้นในการว่ายน้ำ การใช้แขนท่าฟรีสไตล์ มีลักษณะการใช้แขนที่มีความต่อเนื่องกันมากที่สุด โดยการว่ายน้ำให้มีความเร็วและถูกต้องนั้นทำได้ดังนี้ เมื่อคุณยืดแขนไปด้านหน้าจนสุดแล้ว แขนของคุณต้องชิดกับหู ต่อจากนั้นให้คุณกดมือลงพร้อมกับโก่งแขน โดยการยกข้อศอก โดยแรงที่จะส่งตัวคุณนั้นจะออกมาจากหัวไหล่ ดันแขนท่อนล่างให้ผ่านไปใต้ลำตัว นิ้วทุกนิ้วเรียงชิดติดกัน ดันแขนจนกระทั่งแขนของคุณตึงพอดี สามารถตรวจสอบได้โดยมือของคุณจะผ่านไปถึงต้นขา ยกแขนขึ้นโดยการงอข้อศอก แล้ววาดแขนมาด้านหน้า วางมือลงน้ำ กดข้อศอกแล้วยืดแขนออกไป การใช้ขาในท่าฟรีสไตล์ การใช้ขาของท่าฟรีสไตล์ จะเตะขาในลักษณะเตะสลับขึ้นลง ซ้ายขวา โดยที่จะต้องส่งแรงเตะจากสะโพกไม่ใช่จากหัวเข่า โดยในการเตะขานั้น ข้อเท้าและหัวเข่าต้องมีความพลิ้วไม่เกร็งเป็นอันขาด การว่ายน้ำในท่ากรรเชียง การว่ายน้ำในท่ากรรเชียงนั้น ต้องนอนหงายแล้วว่ายในลักษณะเคลื่อนที่ไปด้านหลัง แต่การทำงานของแขนและมือจะคล้ายกับท่าฟรีสไตล์มาก ลักษณะของแขน เมื่อยืดแขนออกไปแล้ว แขนต้องชิดกับหู ไม่ใช่เอาหูไปชิด ให้คุณกดแขนลงไปในน้ำ ที่สำคัญปล่อยให้ไหลตามสบาย ถ้าคุณเกร็งหัวไหล่ไว้ แขนจะไม่สามารถกดลงน้ำได้ งอข้อศอกและตั้งมือ พร้อมทั้งดันน้ำผ่านไปทางต้นขาอย่างรวดเร็ว จังหวะสุดท้ายของการดันน้ำ ให้กดมือลงอย่างแรงจนแขนของคุณตึง เมื่อคุณยกแขนขึ้นจากน้ำ คุณต้องไม่งอข้อศอก และวาดแขนไปด้านหลังโดยไม่ฟาดน้ำ โดยการวางแขนนั้นให้คุณหันฝ่ามือ เอานิ้วก้อยลงก่อน เริ่มทำตั้งแต่ต้นกับแขนอีกข้างหนึ่ง ข้อควรจำในการวางแขนลงน้ำเพื่อจะดึงน้ำต่อไป ต้องให้นิ้วก้อยลงน้ำก่อนเสมอ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่น้ำจะเข้าหน้าคุณ เพราะว่าคุณว่ายน้ำถูกต้อง น้ำก็เข้าหน้าคุณอยู่แล้ว ให้แก้ไขโดยกำหนดจังหวะหายใจ เช่น ยกแขนขวาขึ้นหายใจเข้า ยกแขนซ้ายหายใจออกเป็นต้น ให้คุณเก็บคางเพียงเล็กน้อย ไม่ใช่ก้มหน้าจนหูพ้นน้ำ และไม่เงยหน้าจนกระทั่งหน้าจมลงไปในน้ำ ยืดตัวเอาไว้อย่างงอตัวเป็นกุ้งเด็ดขาด การใช้ขาในท่ากรรเชียง มีอยู่สามอย่างที่คุณต้องบังคับให้อยู่บนผิวน้ำ แต่ต้องไม่เกร็ง คือ ใบหน้า หน้าอก และท้อง ลำตัวช่วงล่างตั้งแต่เอวลงไป พยายามอย่าให้ยกขึ้นมาเกินผิวน้ำ การว่ายน้ำในท่ากบ การใช้แขนในท่ากบ การใช้แขนในท่ากบนั้นมีความสำคัญในการขับเคลื่อนร่างกายไปข้างหน้าน้อยกว่าการใช้ขา เพราะท่ากบใช้พลังขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อการขับเคลื่อนร่างกาย แต่การใช้แขนก็ไม่ว่าไม่สำคัญ เพราะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็มีผลต่อการว่ายน้ำเช่นกัน ลักษณะการใช้แขนของท่ากบ ให้คุณกดมือพร้อมๆกับการวาดไปด้านข้าง โดยการกดมือและแขนลงไปให้กดประมาณ สี่สิบห้า องศา เมื่อวาดมือออกมาเลยช่วงไหล่เล็กน้อย ให้โก่งแขนโดยงอข้อศอกและยกศอกให้สูงเอาไว้ พร้อมกับล็อกข้อศอกให้อยู่กับที่ คือไม่ลากข้อศอกให้ไปอยู่ด้านหลัง ตวัดมือทั้งสองข้างให้มาด้านหน้าในลักษณะการพุ้มมือ การตวัดให้มาทั้งท่อนแขน ไม่ใช่ตวัดแค่ข้อมือ พร้อมทั้งให้หนีบศอกทั้งสองข้างมาชิดตัวอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งยืดแขนออกไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว ก้มหัวส่งแรงจากหัวไหล่ตามแขนไปด้วย ข้อควรจำ คุณต้องยกศอกให้สูงเสมอในขณะที่ดันน้ำ คุณต้องไม่ลากแขนออกไปด้านข้างมากนัก และไม่ลากแขนจนมือของคุณไปด้านหลัง อย่าให้มือไปอยู่ใต้หน้าอกหรือลำตัว เมื่อศอกชิดตัวแล้ว มือต้องอยู่ด้านหน้าของหน้าอก คุณต้องหนีบศอกมาให้รวดเร็วที่สุด เพื่อเป็นการแหวกขึ้นมาหายใจอย่างรวดเร็ว มิใช่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาแล้วลำตัวไปต้านน้ำ ทำให้เคลื่อนที่ได้ช้าลง การใช้ขาในท่ากบ ท่านี้พลังขับเคลื่อนส่วนมากมาจากขา ดังนั้นถ้าคุณใช้ขาได้ถูกต้อง คุณจะสามารถพุ่งไปได้ดีและเร็วกว่าคนอื่น อย่างที่กล่าวมาแล้ว การว่ายน้ำท่ากบเป็นท่าที่ต้องใช้พรสวรรค์และเทคนิคสูงที่สุด แต่คุณก็สามารถฝึกฝนได้ ดังนั้นเรามาดูกันที่ดีกว่าว่าจะจะต้องใช้ขาอย่างไรจึงทำให้คุณมีพลัง ขั้นตอนการใช้ขาในท่ากบ ให้รวบขาชิดกัน เท้าชิดกันเอาไว้ ยืดขาให้ยาว งอเข่า ดึงส้นเท้ามาหาสะโพก ข้อสำคัญ คุณต้องไม่ชักเข่าเข้าไปอยู่ใต้ลำตัวของคุณ โดยการงอเข่านั้นคุณต้องแยกขาเล็กน้อย แต่คุณต้องบังคับให้เข่าและเท้ายังอยู่ในช่วงกว้างของสะโพก เมื่อเท้าชิดสะโพกแล้ว ให้คุณหมุนเท้าโดยใช้นิ้วเท้าชี้ไปด้านข้าง ฝ่าเท้าของคุณอยู่ในท่าที่เตรียมจะถีบน้ำ หลังจากนั้นให้คุณรวบขาและเท้าทั้งสองข้างให้ชิดกันอย่างรวดเร็ว เตรียมพร้อมที่จะถีบน้ำใหม่อีกครั้ง ข้อควรจำ คุณต้องไม่มีอาการเกร็งข้อเท้าในขณะที่ถีบน้ำ ในการรวบเท้าคุณต้องตบฝ่าเท้าของคุณเข้าหากันอย่างรวดเร็วที่สุด เวลาถีบขาอย่ากระชากหัวเข่า เพราะเพราะจะทำให้คุณรวบขาได้ช้าและอาจบาดเจ็บได้ ขั้นตอนต่างๆในการว่ายน้ำท่ากบ ให้คุณยืดแขนและขาเอาไว้ วางลำตัวเหมือนกับท่าฟรีสไตล์ ให้วางมือออกด้านข้างเล็กน้อย เมื่อวาดมือแล้วให้กดมือลงพร้อมกับรวบแขนไปด้านหน้าเล็กน้อย ให้รวบแขนและศอกมาชิดข้างลำตัว ให้ตวัดเข้ามาอย่างรวดเร็วและให้มืออยู่บริเวณหน้าอก เมื่อยืดแขนออกไปแล้ว ให้งอเข่าตามมา และเมื่อแขนยืดเสร็จแล้ว ขาจะอยู่ในสภาพที่พร้อมจะถีบน้ำ เมื่อถีบน้ำและรวบขาชิดกันแล้ว ก็จะกลับเข้าสู่กระบวนการใน <coughs> การว่ายท่ากบต่อไป <coughs> การว่ายน้ำท่าผีเสื้อ ลักษณะการใช้แขนในท่าผีเสื้อ เมื่อแขนคุณอยู่ข้างหน้า ให้กดมือลงพร้อมกับวาดออกไปด้านข้างเล็กน้อย งอข้อศอกพร้อมทั้งดันมือผ่านใต้ลำตัว ดันน้ำจนแขนผ่านบริเวณต้นขา ยกแขนขึ้นให้ศอกและมือพ้นจากน้ำ วางแขนกลับไปด้านหน้าโดยให้แขนมีความกว้างเท่าช่วงไหล่ ข้อควรจำในการใช้แขน ในขณะที่คุณดันน้ำผ่านใต้ลำตัวนั้น คุณต้องพยายามรักษาระดับของข้อศอกให้สูงเสมอ ไม่ให้ข้อศอกตกลงไปต่ำมาก ในขณะยกแขนขึ้นจากน้ำนั้น ต้องให้ข้อศอกพ้นน้ำด้วย เพราะเป็นหลักการว่ายน้ำที่ถูกต้องและเป็นกติกาสากลในการว่ายน้ำท่าผีเสื้อ คุณควรพยายามดันน้ำให้มือทั้งสองข้างผ่านใต้ลำตัว เพื่อให้เกิดแรงส่ง ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อย แต่คุณจะว่ายได้เร็วกว่าที่คุณจะดันน้ำเพียงแค่ข้างลำตัวเท่านั้น ในการดันมือผ่านใต้ลำตัว คุณต้องดันน้ำไปข้างหลังอย่างรวดเร็ว มิฉะนั้นไหล่และแขนของคุณจะยกขึ้นไม่พ้นน้ำทั้งหลักการว่ายน้ำที่ถูกต้องและเป็นกติกาสากลในการว่ายน้ำท่าผีเสื้อ การใช้ขาท่าผีเสื้อ การเตะขา เหมือนกับท่าปลาโลมา ช่วยในการถ่ายน้ำหนักไประหว่างด้านหน้าและด้านหลัง และยังส่งตัวคุณให้พุ่งไปข้างหน้าด้วย ในการว่ายน้ำท่าผีเสื้อนั้น การเตะขามิใช่แต่เพียงขาเท่านั้น ยังต้องใช้ลำตัวและเอวในการที่จะบังคับร่างกายให้เลื้อยไปตามน้ำด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเตะขาท่านี้ไม่ดี หรือมีพื้นฐานการเตะขาในท่าก่อนๆไม่ดี คุณจะจับจุดไม่ได้ว่าจะต้องเตะแบบไหนเพื่อให้ได้แรงและส่งตัวคุณไปข้างหน้าได้ดี แต่ถ้าคุณเข้าใจการเตะขาของท่าฟรีสไตล์ มันก็เป็นหลักการเดียวกัน เพียงแต่คุณต้องเตะขาสองขาพร้อมๆกันนั่นเอง
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ